วันนี้เจอกันอีกแล้วสำหรับการล้างรถและเคลือบสีนะครับ LiquiMoly Quick Detailer นี่เลยที่เราคุ้นตากันดีกลิ่นหอมกลิ่นมะม่วงด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นขวดรุ่นใหม่นะครับ ทันสมัยกว่าเดิมดูเป็นนีออนนะฮะแล้วก็น้ำยายังเป็นตัวเดิมนะครับเราเปลี่ยนขวดให้ดูทันสมัยแบบเร้าใจมากขึ้น ก็ Quick Detailer เนี่ยเป็นน้ำยาฉีดและเช็ดนะครับแล้วทำความสะอาดได้แต่อีกตัวเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าเป็น waterless ครับคือไม่ใช้น้ำหรืออาจจะใช้น้ำน้อยนะครับให้ผ้ามันชื้นๆอย่างเงี้ยครับเพื่อฉีดปุ๊บมีคราบฝุ่นอย่างนี้แล้วเช็ดเลยนะครับแบบไทยๆหน่อย เราอาจจะเรียกว่าซักแห้งอย่างนี้ก็ได้ และบวกการเคลือบสีด้วยนะครับ ที่สำคัญคือมีกลิ่นหอม เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะครับรถคันนี้เนี่ยเราจอดอยู่ในโรงจอดรถนะครับ แล้วก็ใกล้หลังคาชายคาหน่อย อาจจะมีคราบน้ำจากการรดน้ำต้นไม้อะไรกันนี้มาครับฝุ่นเนี่ยเราจะเห็นว่ากระจกมองหลังเนี่ยครับก็จะมีฝุ่นอย่างนี้ให้เห็นว่าไม่เยอะมากนะครับเบาะนี่ผมเช็ดแล้วเพราะว่าเมื่อเช้าขับออกมาจากบ้านนะครับ ตรงนี้ฝาครอบถือว่าไม่เยอะมากฝุ่นก็เป็นฝุ่นเม็ดเล็ก ๆ หน่อยนะครับลักษณะนี้ก็เหมาะกับการใช้กับ Quick Detailer ถ้าฝุ่นหนามากแนะนำฉีดน้ำล้างจะดีกว่า เพราะว่าฝุ่นเม็ดใหญ่เนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดเป็นรอยนะครับเขย่าก่อนการใช้งานครับ ขอให้ 1 นาทีนะครับกำลังดีสำหรับน้ำยาทั้งเคลือบสีหรือว่าเป็นแบบครีมขัดความสะอาดต่างๆครับรุ่นใหม่เนี่ยเราจะมีเป็น stop and spray ตรงนี้นะครับก็ปิดเป็นรูปหัวสเปรย์ตรงนี้ เริ่มต้นครับเราสามารถที่จะฉีดใส่ผ้าก่อนนี้นะครับ เพื่อให้ผ้ามีความชื้น ช่วยลดดักฝุ่นดูดฝุ่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็ฉีดสเปรย์ลงบนผิวรถนะครับ นี่เลยได้ทั้งกระจกผิวสีพลาสติกนะครับข้อดีของเขาคือ1เนี่ยเป็น cleaner นะครับแล้วก็เคลือบสี แล้วก็ยังมี hydrophobic นะครับช่วยให้เกิดการไล่น้ำเวลาโดนน้ำต่างๆเนี่ยน้ำเกาะติดยากแล้วก็ไล่ไปเนี่ยคือคราบน้ำก็จะเป็นน้อยลงนะครับเรียกว่าเคลือบทุกส่วนเลยดีกว่า ครับฉีดและเช็ดสำหรับมอเตอร์ไซค์ครับระวังในส่วนของดิสเบรกจานเบรกนะครับ เพราะว่าตัวน้ำยาเนี่ยก็มีความมันน้ำยาเคลือบสีนิดนึง เดี๋ยวพอเราถ้าฉีดไปโดนแล้วครับ แล้วก็ทำให้ตัวผ้าเบรกลื่นได้ ในมุมเล็กๆครับที่อาจจะมีความเสี่ยงนะครับ เราก็ฉีดใส่ผ้าแล้วก็เช็ดที่ พื้นผิวครับ ตรงไหนที่มีฝุ่นเยอะหน่อยเนี่ยเราจะฉีดสเปรย์ไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ตัวน้ำยาเนี่ยจับฝุ่น ก็ทำให้เราเช็ดออกได้ง่ายขึ้นนะครับ ในระหว่างที่เช็ดเราก็ได้กลิ่นหอมๆของมะม่วงนะฮะเยอรมัน ส่วนผ้าที่อาจจะดูเริ่มเลอะแล้วครับ เราก็เปลี่ยนด้านนะครับ เพราะว่ามีคราบฝุ่นละอองเนี่ยเริ่มมากขึ้น แนะนำมาจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ เพราะว่าข้างบนอาจจะเลอะน้อยกว่าส่วนที่ใกล้กับล้อนะฮะ เห็นได้ชัดนะครับ ก่อนที่จะทำนะครับ เช็ดและเคลือบสีด้วยผิวเงาเลย พลาสติกเนี้ยครับก็จะดำเข้มขึ้น ไฟหน้าครับโพลีคาร์บอเนตนี่ก็เช็ดเคลือบทำความสะอาดได้ผมว่าใช้เวลารวดเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเกิดบวกการล้างรถแล้วก็พร้อมเคลือบสีเนี่ย ถ้าเราล้างรถ 10 นาทีเคลือบสีก็เรามีอีก 10 นาทีนะครับ แต่เราทำทั้งหมดภายใน 10 นาทีก็ครึ่งหนึ่งเลย ถ้าเป็นรถยนต์ผมว่าล้างรถเช็ดแห้งก็อยู่ประมาณสัก 20-30 นาทีนะครับ แล้วก็เคลือบสีต้องมี 30 นาที1ชั่วโมงนะครับ เราก็จะ save เวลาลงไปก็เป็นเท่าตัวนะครับดูสะอาดขึ้นเยอะเลยครับ ใช้ QuickDetailer ในการเช็ดทำความสะอาดพร้อมเคลือบเงาในตัวเลยผมว่าก็มีส่วนจะช่วยให้คราบสกปรกเนี่ยเกาะยากขึ้นแล้วก็ทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับได้ความเงาขึ้นมาด้วยนะถ้าสะอาดแล้วครับเอาผ้าส่วนที่สะอาดนะครับอีกใส่ผ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการนวดผิวเอาคราบสิ่งสกปรกอาจจะมีเหลืออยู่บ้างแล้วก็เป็นการแบบช่วยในการสครับให้เพิ่มความเงาได้ดีขึ้นนะครับครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาดูจะเห็นตอนนี้ก็คือเห็นได้ว่ามันรถเนี่ยก่อนหน้านี้คือจะดูแห้งๆนะครับซีดๆไปตอนนี้มีความเงามากขึ้นนี่ครับผิวลื่นขึ้นตัวแผ่นหน้าปัดนี่ลื่นดูใสเลยนะครับกระจกเนี่ยได้นี่มีความเงาขึ้นมาเห็นได้ชัดเลยแล้วตรงนี้สิ่งคราบสกปรกนะครับแล้วก็ทำให้แบบเราเอามือลูบเนี่ยผิวนุ่มมากด้วย มีความขาวผุดผ่องออกมาตัวล้อก็เช็ดง่ายมากนะครับแล้วก็พลาสติกต่างๆจะเห็นว่าตัวพลาสติกเนี่ยก็จะมีความดำขึ้นมาก็เหมือนพลาสติกใหม่ๆนะครับตัวไฟหน้าสามารถเคลือบได้ก็มีผิวความเงาใสสะอาดเลยช่วยในการสะอาดส่องสว่างได้ตอนคืนได้ดีขึ้นนะครับ LiquiMoly Quick Detailer ครับสเปรย์ทำความสะอาดและเคลือบสีฉีดแล้วเช็ดหรือสเปรย์ซักแห้งเคลือบสี LiquiMoly จากเยอรมันครับเราทำความสะอาดรถและเคลือบสีเสร็จได้เพียงเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง